กุ้งหมึกผัดพริกขี้หนูผัดร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วจ้า วันนี้เดียนอยากกินอะไรที่ไม่เผ็ดมาก แต่ว่าหอมเข้มข้น เลยจัดเมนูนี้เลยจ้ะ กุ้งหมึกตัวใหญ่แบบสุด เพราะว่าผัดเอง ตักกินพร้อมข้าวสวยร้อนๆฟินไม่ไหวแล้วจ้ะ เดียนผัดกระเทียมให้หอมฟุ้งไปทั่วบ้าน จากนั้นใส่หมึกกุ้งลงไปผัดให้หอม ปรุงรสให้เผ็ดนิดๆ ทานง่ายจ้ะ ยังไงลองจดสูตรแล้วไปทำตามเดียนกันเลยนะ ขั้นตอนแรกโขลกส่วนผสมกันก่อน ใส่กระเทียมลงในครก โขลกให้พอหยาบนะจ๊ะ เมื่อหยาบดีแล้วเรานำไปพักไว้ก่อน มาโขลกพริกขี้หนูกันต่อ ใส่พริกขี้หนูลงในครกได้เลย จากนั้นเดียนจะโขลกให้บุบเล็กน้อยไม่ต้องแหลกเกินไป เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไปนั่นเอง จากนั้นนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่หมึกนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาดึงส่วนหัวออก แล้วก็ผ่ากลางหมึกเป็นแนวยาวได้เลยจ้ะ แผ่น้องหมึกออกให้เป็นแผ่นแบบนี้นะ จากนั้นบั้งเป็นรอยเล็กๆให้ทั่วค่ะ เพื่อความสวยงามนั่นเอง เรียบร้อยแล้วหั่นเป็นชิ้นกำลังทานได้เลย เมื่อหั่นจนหมดแล้วเราเตรียมไปผัดกันเลยจ้ะ ขั้นตอนการผัด ตั้งกระทะเทน้ำมันรอให้ร้อน จากนั้นใส่กระเทียมโขลก ผัดส่วนผสมให้หอม เมื่อหอมและกระเทียมเหลืองสักหน่อยก็ใช้ได้แล้วจ้ะ ใส่หมึกที่หั่นไว้ลงไป กุ้งจ้ะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะ จากนั้นผัดให้หมึกและกุ้งสุกได้เลย เมื่อหมึกและกุ้งสุกสักเล็กน้อยปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาล น้ำเปล่าเล็กน้อย พริกขี้หนูบุบ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ กลิ่นหอมมากทุกคน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีสีสันน่าทานแบบนี้จัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมทานจ้าเมนูกุ้งหมึกผัดพริกขี้หนู เสิร์ฟร้อนๆเลยนะ ใครไปเตรียมข้าวสวยมาได้เลย เพราะว่ากับข้าวพร้อมแล้วจ้า บอกเลยว่าเมนูนี้ไม่เผ็ดจนเกินไป ไม่ว่ารุ่นไหนก็ทานได้ รสชาติหอมกลมกล่อมแบบนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า